สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายรถนะครับ Mazda Family นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 1300 cc นะครับ มี 4 เกียร์นะครับ เดิม standard โรงงานเลย เดิมหมดเลย เนาะ สีแห้งๆ สีเดิมๆ มีผุๆ มีสนิมอะไรเงี้ย ดูด้านท้ายนะครับ ด้านท้าย ถ้าคนสะสมเขาจะชอบแบบสภาพแบบ แห้งๆ แห้งจ๋าอะไรเงี้ย นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเนาะ ไวๆเลย อ่ะ นี่อันนี้ภายในเดิมมากเลยนะ รถมันปี 2529 มันก็ ปีนี้ สิ้นปี 63 แล้วอ่ะ ตีว่า 63 ก็ประมาณ 30 33 34 ปีนิดๆดูเรือนไมล์เห็นป่ะ เดี๋ยวผม นี่เรือนไมล์นี้ไฟบอกน้ำมันเครื่อง ไฟเบรกมือเขาก็ขึ้นนะ นี่ไฟเบรกมือ อ่ะ มีวิทยุเดิม นวมคอนโซลอะไรก็สะอาดอยู่ เนาะที่ปัดน้ำฝนเขาก็ใช้ได้ด้วย ไฟหน้าก็เปิดติด แต่ว่า ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้ มันจะเดินหอบหน่อยนึง มาเดินบุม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 เงี้ย ท่อมันจะเดินหอบหน่อยนึงเครื่องมันก็จะดิ้นดิ้นนิดนึงนะ แต่ผมไม่ได้เตรียมแก้วน้ำอะไรมาลองให้ด้วยเนาะเดี๋ยวลองสตาร์ทดูต้องเหยียบคันเร่งนะคันนี้ต้องบอกก่อน เนี่ยท่อมาดังบึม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  นี่ห้องเครื่องนะ ผมก็เพิ่งขับมาแล้วมาจอดถ่ายให้ดูไง นี่น้ำ พอมีนะ ไม่มีฟองอากาศเลย เครื่อง โอเคอ่ะ ยังไม่มีควันขโมงโฉงเฉง หรือว่า ลูกสูบอะไรก็ยังแน่นอยู่ ก็เดี๋ยวดู อ่าง ปะ มันอยู่ลึกหน่อยเนาะอาจจะมองไม่ค่อยถนัด แต่อ่างไม่ดันไม่มีควันเลย แน่นๆเลยผมลองซัดดูแล้วมันจะสักพักเนี่ย หมดแรง เดี๋ยวยังไม่ได้เปิดไฟหน้าให้ดู มันจะมีไฟหน้า ไฟหน้าเขาติดนะ แต่ว่าไฟเลี้ยวเขาไม่ติดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ค่อยคุยกันแล้วค่อยไปทำเพิ่มเติมเนาะ ถ้าได้ซื้อขายกันแล้วเนาะนี่ ปลายท่อมันจะมีเขม่าหน่อยนะจะมีเขม่าหน่อยนะเพราะรถมันจอดนานเนาะ จะมีเขม่า อ่ะ เดี๋ยวผมลองปิดฝากระโปรงให้ดู อ่ะขออนุญาตปิดฝากระโปรงครับ กระจกใสมาก คือว่าถ้า ใส่ กันชนโครเมียมอันเดียวพอละ จบละแล้วก็ใส่ แหลกหลังคาข้างบน ก็ครบชุดมาแล้วแล้วก็หา ฝาตบมาใส่ข้างหลังชิ้นนึงเนาะ นี่ มันจะเป็นแห้งๆอ่ะแต่ว่าเคลือบแลกเกอร์มารอบคันเลยนะนี่จะเห็นเป็นรอยแลกเกอร์ โอเค เดี๋ยวผมขอดับเครื่องเนาะ ถ่ายในวัดด้วยอ่ะ กับประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาติดต่อได้นะครับที่เบอร์ 080-845-8384 นะครับ Facebook ก็ Sakun Intharasakoon นะครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะโอเคนะครับสวัสดีครับ